ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ระบบเตือนภัยสุดท้ายจากการชนของดาวเคราะห์น้อย ย่อได้เป็น Atlas ได้ตรวจพบวัตถุที่แปลกประหลาด มีความเร็วเพิ่มขึ้นซึ่งไม่ได้เกิดจากแรงโน้มถ่วง และไม่ได้เปล่งแสงแบบดาวหางทั่วไป เช่นเดียวกับ วัน ไอ โอมัวมัว และ ทู ไอ โบริซอฟ ดังนั้นวัตถุนี้จึงได้ชื่อว่า ที ไอ Atlas ด้วยความแปลกประหลาดจึงทำให้นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ Avi Loeb ได้ตีพิมพ์การวิเคราะห์จากการสังเกต ที ไอ Atlas ซึ่งสรุปได้ว่าอาจจะเป็นยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว เหมือนกับที่เขาเคยคาดการณ์โอมัวมัวเป็นยานอวกาศเช่นกัน โดย ที ไอ Atlas มีขนาดใหญ่ถึง ห้าจุดหก กิโลเมตร และเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง จึงทำให้กล้องโทรทัศน์มากมายโฟกัสไปที่ ที ไอ Atlas โดยสามารถถ่ายภาพมากมาย และได้พบประเด็นที่แปลกประหลาดใหม่ แม้กระทั่งอีลอน มัสก์ก็ได้ให้ความสนใจเช่นกัน และทำให้เกิดภาพปลอมมากมาย ข้อเท็จจริงในแต่ละประเด็นจะเป็นอย่างไร มาติดตามชมกันครับ หางชี้เข้าสู่ดวงอาทิตย์ Anti Sun Tail จากดาวหางทั่วไปที่มีองค์ประกอบใหญ่ๆสองส่วนคือ หนึ่ง โคม่า สอง หาง ส่วนโคม่าประกอบด้วยนิวเคลียส ซึ่งเป็นตัวก้อนน้ำแข็งสกปรกที่ประกอบด้วยสารเคมีต่างๆ เมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ก็จะเกิดการระเหิดรอบก้อนน้ำแข็ง ทำให้เกิดการเปล่งแสงเป็นโคม่าขึ้นมา ส่วนหางแบ่งได้อีกสองส่วนคือ หนึ่ง หางฝุ่น เกิดจากอนุภาคฝุ่นขนาดเล็กที่หลุดออกมาจากนิวเคลียสเมื่อกลุ่มก๊าซเกิดการระเหิด สอง หางพลาสมา ในบางตำราก็จะเรียกว่าหางไอออน ประกอบด้วยก๊าซที่มีประจุไฟฟ้า โดยทั่วไปจะเปล่งแสงสีน้ำเงิน เนื่องจากไอออนของคาร์บอนมอนอกไซด์ ซึ่งหางพลาสมามีความยาวหลายร้อยล้านกิโลเมตร ในขณะที่หางฝุ่นมีความยาวเพียง สิบ ล้านกิโลเมตร หางพลาสมาเกิดขึ้นเมื่อลมสุริยะเข้ามาปะทะ ดังนั้นหางพลาสมาจึงมีทิศที่ชี้ออกจากดวงอาทิตย์ แนวเดียวกับรังสีของดวงอาทิตย์ที่เข้ามาปะทะ ในขณะที่หางฝุ่นนั้นจะมีลักษณะโค้งที่ชี้ออก สรุปดาวหางทั่วไป หางชี้ออกจากดวงอาทิตย์ ภาพถ่าย ที ไอ Atlas จากกล้องโทรทัศน์ต่างๆ พบว่าหางของ ที ไอ Atlas ได้ชี้เข้าสู่ดวงอาทิตย์ ภาพถ่ายจากกล้อง Hubble ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม โดยดวงอาทิตย์อยู่ด้านบนขวามือ ซึ่งเป็นการชี้เข้าหาดวงอาทิตย์ และภาพถ่ายจากกล้องโทรทัศน์เจมินายใต้ โดยภาพถ่ายนี้ดวงอาทิตย์ได้อยู่ทางด้านล่างซ้าย โดยหางมีความยาวประมาณ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตร ซึ่งน้อยกว่าหางของดาวหางทั่วไป ซึ่งมีความยาวล้านกิโลเมตรขึ้นไป ซึ่งการที่ดาวหาง ที ไอ Atlas นั้นชี้เข้าหาดวงอาทิตย์เป็นสิ่งที่แปลกประหลาด จึงทำให้หลายคนคิดว่าน่าจะเป็นไอพ่นของยานอวกาศ โดยในทางดาราศาสตร์ได้อธิบายปรากฏการณ์ที่หางนั้นชี้เข้าสู่ดวงอาทิตย์ เกิดจากดาวหางอยู่ภายใต้กลุ่มอนุภาคฝุ่นขนาดใหญ่ ซึ่งครอบคลุมมากกว่าตัวดาวหาง จึงทำให้ด้านที่รับแสงอาทิตย์เกิดการเปล่งแสง และตัวก้อนน้ำแข็งของดาวหางก็เกิดการระเหิดที่น้อยมากๆ จึงทำให้เกิดแนวหางที่ชี้เข้าสู่ดวงอาทิตย์ตามแนวฝุ่นที่ดาวหางนั้นโคจร โดยภาพถ่ายของกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ Very Large Telescope ได้มีการจำแนกทิศทางการเคลื่อนที่ของ ที ไอ Atlas กับทิศทางของดวงอาทิตย์ และมีกราฟรัศมีความสว่างจากพื้นผิว ที ไอ Atlas ที่น่าจะสอดคล้องกับทางทฤษฎี Anti-Sun Tail ที่ได้อธิบายก่อนหน้านี้ องค์ประกอบทางเคมีของ ที ไอ Atlas ในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บได้ตรวจจับแสงอินฟราเรดในส่วนโคม่าของ ที ไอ Atlas ได้ตรวจพบก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมาก ซึ่งจากกราฟจะมีความสูงที่มากกว่าสารเคมีต่างๆ ซึ่งเป็นส่วนน้อยเช่น น้ำแข็ง ไอน้ำ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ และก๊าซคาร์บอนิลซัลไฟด์ กล้องเจมส์เว็บยังได้ตรวจพบว่า ที ไอ Atlas ได้มีการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลกรัมต่อวินาที และเมื่อวัดทั้งองค์ประกอบของโคม่าในอัตราส่วนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่อน้ำเป็นตัวเลขประมาณ แปด เท่าในแต่ละส่วนของ ที ไอ Atlas มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แปด ส่วน น้ำ หนึ่ง ส่วน โดยมีอัตราส่วนนี้ที่มากกว่าดาวหางทั่วไปเป็นอย่างมาก จากกราฟเราจะเห็นว่าเกาะกลุ่มกันอยู่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ที ไอ Atlas มีปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงมากๆ แต่ก็ยังแพ้ให้กับ ซี สองศูนย์หนึ่งหก อาร์ ทู ซึ่งมีองค์ประกอบของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา โดยทางด้านซ้ายมือเป็นองค์ประกอบทางเคมีของดาวหางทั่วไป ซึ่งมีน้ำเป็นองค์ประกอบมากที่สุด โดยดาวหาง ซี สองศูนย์หนึ่งหก อาร์ ทู ได้ปรากฏหางพลาสมา ในขณะที่ ที ไอ Atlas ไม่ได้มีหางพลาสมาปรากฏทั้งๆที่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากเช่นกัน ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ได้ตรวจพบการแผ่รังสีของธาตุนิกเกิล และมีการปลดปล่อยธาตุนิกเกิล สี่จุดหก กรัมต่อวินาที ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมก็ได้ตรวจพบการแผ่รังสีของไซยาไนด์ ซึ่งทำให้นักดาราศาสตร์คาดการณ์ว่าบนพื้นผิวนั้นธาตุนิกเกิลกับไซยาไนด์ได้จับตัวกันเป็นองค์ประกอบทางเคมี แต่ในที่นี้ก็ยังจัดให้ ที ไอ Atlas นั้นเป็นดาวหางที่มีธาตุโลหะที่น้อยมากๆ เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับดาวหาง ซี สองศูนย์หนึ่งหก อาร์ ทู ก็มีการพบทั้งธาตุนิกเกิลและธาตุเหล็กบนดาวหาง ซึ่งดาวหางนี้มาจากเมฆออร์กซึ่งเป็นขอบเขตสุดท้ายของระบบสุริยะ โดยดาวหาง ซี สองศูนย์หนึ่งหก อาร์ ทู จะโคจรรอบดวงอาทิตย์ทุกๆ สองหมื่นสองพัน ปี นอกจากนี้ยังมีภาพถ่ายจากโครงการ Sphere X ก็ได้ให้ข้อมูลคล้ายกับกล้องเจมส์เว็บ โดยประเด็นการค้นพบธาตุนิกเกิลบน ที ไอ Atlas เป็นส่วนที่อีลอน มัสก์ได้ให้ความสนใจ โดยกล่าวไว้ในรายการ Joe Rogan Experience เผยแพร่ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน วิถีและการเคลื่อนที่ของ ที ไอ Atlas เป็นไฮเปอร์โบลิกแบบสุดโต่ง ซึ่งเคลื่อนที่โดยไม่ได้อยู่ในภายใต้แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ ที ไอ Atlas จะผ่านระบบสุริยะและไม่กลับมาอีก ในขณะที่ดาวหางทั่วไปจะโคจรอ้อมดวงอาทิตย์ระยะใกล้เป็นวิถีแบบวงรีหรือพาราโบลา ตัวอย่างเช่นดาวหางเลมอนที่จะโคจรอ้อมดวงอาทิตย์ระยะใกล้ โดย ที ไอ Atlas มีความเร็วอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อวินาที โดยมีจุดอ้างอิงเป็นดวงอาทิตย์ แต่ความเร็วของ ที ไอ Atlas นั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากการเร่งภายใต้แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์เหมือนกับดาวหางทั่วไป โดยนักดาราศาสตร์แมทธิว ฮอปกินและทีมงานได้คาดการณ์ว่าการที่ ที ไอ Atlas นั้นมีความเร็วสูงน่าจะเป็นผลของแรงโน้มถ่วงของกาแล็กซี่ จึงทำให้ ที ไอ Atlas มีความเร็วสูงมากกว่าดาวหางทั่วไป จากภาพนี้จะเห็นว่าวงโคจรเส้นสีแดงเป็นของ ที ไอ Atlas ส่วนวงโคจรเส้นสีเหลืองเป็นของดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะของเรา ซึ่งเป็นที่มาของการสันนิษฐานของฮอปกินซึ่งได้คาดว่า ที ไอ Atlas มีอายุอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหก จนถึง สิบสี่ พันล้านปี ซึ่งคำนวณมาจากอายุเฉลี่ยของดาวฤกษ์ในบริเวณนั้น ซึ่งมีอายุมากกว่าระบบสุริยะของเรา เมื่อ ที ไอ Atlas เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ในช่วงใกล้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งถ่ายภาพโดย โซโห สเตเรโอ เอ และกอนไนทีน ได้พบว่า ที ไอ Atlas ได้มีความสว่างที่เพิ่มขึ้น ซึ่งอาจจะเกิดจากก๊าซพุ่งออกมาจากตัววัตถุ โดยแสงของก๊าซนั้นเป็นสีฟ้า และสว่างมากพอที่จะกลบแสงของฝุ่นที่สะท้อนออกมา สีฟ้านี้เป็นการบ่งบอกว่าเป็นสีของโมเลกุลคาร์บอนเมื่อได้รับแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่ามีองค์ประกอบทางเคมีที่เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงกว่าน้ำที่ระเหยออกมา และปริมาณโลหะที่ผิดปกติ จากภาพถ่ายในวันที่ ห้า พฤศจิกายน โดยกล้องหอสังเกตการณ์อานาเวสประเทศสเปน ได้พบว่าหางของ ที ไอ Atlas นั้นได้หายไป โดยไม่เกิดหางพลาสมาแบบดาวหางทั่วไป ซึ่งเหมือนกับโอมัวมัว ซึ่งเมื่อโคจรอ้อมผ่านดวงอาทิตย์ก็ไม่มีหางพลาสมาเช่นกัน ซึ่งจัดเป็นดาวหางมืด ซึ่งถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถกดได้ที่ไอคอนด้านบนขวานะครับ ส่วนภาพถ่าย ที ไอ Atlas ที่โด่งดังเหล่านี้ โดยไม่มีชื่อผู้ถ่ายหรือกล้องที่ใช้ในการถ่าย ซึ่งเป็นภาพปลอมแน่นอน โดยใช้ภาพเซลล์จากกล้องจุลทรรศน์มาปรับแต่งให้เหมือนยานอวกาศ ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ที ไอ Atlas จะเข้าใกล้โลกมากที่สุด ถึงแม้ว่า nasa นั้นจะติด Government Shutdown แต่ก็มีการสังเกตจากองค์การอวกาศยุโรปก็ได้ตามติด ที ไอ Atlas เช่นกัน และนี่คือรายชื่อสมาชิกที่ทำให้เกิดวิดีโอนี้ขึ้นมาได้นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หรือสนับสนุนผ่านทางการเป็นสมาชิก หรือมอบผ่านทาง Super Thanks เข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ